แม้โลกจะเปลี่ยนผัน พระสัญญา ไม่แปลเปลี่ยน ข้าอยู่ในรักที่มั่นคง
ในชีวิตที่ผ่านมานะคะ เชื่อว่าเราอาจจะต้องเป็นฝ่ายที่วิ่งตามหาความรัก สมหวังบ้างผิดหวังบ้างนะคะ แต่ความจริงที่พระวจนะของพระเจ้ายืนยันกับเราก็คือ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ทรงเสาะหาที่จะมอบความรักให้แก่เราก่อน พระองค์ทำทุกวิถีทางที่จะนำเรากลับคืนดีกับพระองค์ เพื่อให้เรารับรู้ว่าพระองค์ทรงรักเรามากแค่ไหน แม้ต้องแลกด้วยชีวิตของพระองค์เองก็ทรงยอมเพื่อช่วยเรา ดังในพระธรรม1ยอห์นบทที่4ข้อ16และ19เช่นนี้เราจึงรู้และเชื่อมั่นในความรักที่พระเจ้าทรงมีต่อเรา พระเจ้าทรงเป็นความรัก ผู้ใดอยู่ในความรักก็อยู่ในพระเจ้า และพระเจ้าทรงอยู่ภายในเขา และข้อ19เรารักก็เพราะพระองค์ทรงรักเราก่อน ขอให้เราอธิษฐานด้วยกันค่ะ ข้าแต่พระบิดาที่รัก ลูกขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเสาะหาเพื่อจะรักลูกก่อน ลูกขอบพระคุณที่ลูกได้อยู่ในความรักอันอัศจรรย์ของพระองค์ และผ่านพ้นทุกฤดูกาลของชีวิตด้วยความช่วยเหลือของพระองค์ ลูกขอบพระคุณที่พระองค์ไม่เคยปล่อยมือจากลูกแม้แต่วินาทีเดียว ขอให้ลูกได้ซาบซึ้งและหยั่งรากลึกลงในความรักอันยิ่งใหญ่นี้มากยิ่งขึ้นและมากยิ่งขึ้นทุกเวลา อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ให้เราสรรเสริญพระเจ้าด้วยบทเพลงผู้สัตย์ซื่อ ขอพระเจ้าอวยพระพรค่ะ
อยากบอกรักพระองค์อย่างสุดใจ ข้ามีเพียงพระองค์ ผู้งดงามผู้เดียว ข้าอยากรักพระองค์มากกว่าที่เคยรัก อยากใกล้ชิดพระองค์ มากกว่าเดิม เป็นเพราะพระองค์ เสาะหาเพื่อรักข้าก่อน ในวันนี้และเรื่อยไป ทรงรักข้าเหมือนเดิม ทุกฤดูกาลพระองค์ทรงรักข้า อย่างอัศจรรย์ ความรักพระองค์ไม่ร่วงโรย แม้โลกจะเปลี่ยนผัน พระสัญญา ไม่แปลเปลี่ยน ข้าอยู่ในรักที่มั่นคง อยากอยู่ใกล้ผู้บริสุทธิ์นั้น ผู้ทรงมาครอบครอง ทั้งดวงใจของข้า ข้าถวายใจกายทุกอย่างที่ข้ามี ข้าไม่คิดเสียดาย ข้ายินยอมทั้งใจ เป็นเพราะพระองค์ เสาะหาเพื่อรักข้าก่อน ในวันนี้และเรื่อยไป ทรงรักข้าเหมือนเดิม ทุกฤดูกาลพระองค์ทรงรักข้า อย่างอัศจรรย์ ความรักพระองค์ไม่ร่วงโรยแม้โลกจะเปลี่ยนผัน พระสัญญาไม่แปลเปลี่ยน ข้าอยู่ในรัก ทุกฤดูกาลพระองค์ทรงรักข้า อย่างอัศจรรย์ ความรักพระองค์ไม่ร่วงโรยแม้โลกจะเปลี่ยนผัน พระสัญญาไม่แปลเปลี่ยน ผู้เติมใจของข้า ให้อิ่มเอมด้วยรัก คือองค์ผู้สัตย์ซื่อของข้า